ระบบกรองน้ำเกษตร ระบบน้ำสองทาง ข้างบน ระบบน้ำดี ข้างล่างสำหรับระบบน้ำเสีย น้ำดีจะเข้ามาผ่านตรงเลย โดยเราเปิดวาล์ว เปิดวาล์วน้ำดีและปิดวาล์ว ปิดวาล์วสองตัวล่างก็คือไม่ให้ลงไปทำงานกับกองเกษตร อันนี้คือระบบน้ำดีตรงสำหรับระบบน้ำเสีย ปิดวาล์วน้ำดีด้านบนและเปิดวาล์ว สองตัวล่างเพื่อให้น้ำลงมา ผ่านกองเกษตรและนำไปใช้กลายเป็นน้ำดีทำให้ท่อไม่อุดตัน หัวสปริงเกอร์ไม่อุดตัน หัวพ่นหมอกไม่อุดตัน อุปกรณ์มีอะไรบ้างไปดู ข้อต่อสามทางสองตัว บอลวาล์วสามตัว ข้อต่อเกลียวในสองตัว ข้องอเก้าสิบองศาสองตัว